ได้ดีเลยจ้าเห็นปะ
ขอบคุณค่ะ
ดูดูมันทำปากดิ
นะ
มีผู้หญิงคนนู้นที่ชุดขาวอ่ะ ทำปากเงี้ยเลย เด็กเงี้ย น่าตบอ่ะ
อีดอกเย็ด เราเจอนะเขาเจอนะมึงฉีกอ่ะ ตบตัวปากฉีก ต่อให้ปากฉีก ก็เสร็จแล้วเธอเขานิสัยไม่ดีขอให้พระลงโทษเธออย่างหนัก
อ๋อไง
นี่ยังเขี่ยนมนี่ โอ้โหต้วนเอ้ยอ้วนมันนี่นะ ฮัลโหล ฮัลโหล
คือการทำอาหาร
ตัวเบาหน่อยเขาใช้สมาธิเล่นเกมอยู่ว่า
เราก็จะสมาธิในการดู MasterChef
ทุบเลยเนี่ย ชอบเสียงเหมือนก็ต่อยท้องเลยเนี่ย
โคตรเก่งเลยอ่ะก็ยุคนเนี้ย
ดีพี
อืม
I got supplies.
ว่าดีพี
I got supplies.
มากมากมากเดี๋ยวไปเอา
โอ้ทำไม
เฮ้ยเฮ้ยนี่สวยเปล่า
พอแล้วมันตายแล้ว
พอแล้วมันเละหมดแล้ว
ตอนมันเป็นตอนมันเป็นไม่ยิงแต่ตอนมันตายตอนมันยิง
I got supplies. I got supplies.
เงินย้ำซ้ำตกเล็บ
พอแล้ว พอแล้ว <laughs> มันเละหมดแล้ว
โอ้
เราโอ้โอ้ไปอีกแล้วอ่ะ
ไปอีกแล้ว
ก็รอแล้วกัน รอโอ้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 
ไม่น่าหลุดแล้วแหละ ไม่น่าอยู่ดีๆก็หลุดแล้วแหละน่าจะมีประเด็นแล้วแหละ
มา
กระสุนเขียวปะ
ไม่มี
ปาระเบิด
เชี่ย
Awesome. Awesome.
โอ้ไม่ออกลง
ดูมันยิงเลือดล้นขนาดเนี้ย
มา
เออ
อะไรนะ
น่าจะเพิ่งลงมาหรือเปล่า
กระสุนเขียวผมหมดนะ
มันดูกล่องดิมันดูกล่องดิ
เก็บมาให้หน่อย ทานยาอยู่
สองหนึ่งสองอีก
เอามาให้หน่อย
มีคาในเนี้ยในกล่องอ่ะมี
มี
พี่
คา
พอเปล่า
ได้แล้วน้อง
โอเคเดี๋ยวไปเอา
อีกเอาก็ฉุนเฉียวเหรอ
มี มีมีเอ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 ็มโฟ
เอาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา
นี่กว่าจะหลุดจะหลุดคำว่าโฟมาได้ นี่ก็สูญเสียวมากพี่นะ
อ่ะ
กระสุนเสียว
เสียว
แค่ฟังซื่อก็น่าฟังแล้ว
พอแจกจ่ายสิ
จับกระสุนก็ไม่ต้องมีแล้วผัว
พอแจกจ่ายทีไรแม่งเสียวทุกที ฮัลโหลเบนซ์
ในเบนเข้ามาแล้วนะ ผมไม่ได้ยิน
น่าจะไม่ได้ยินหรือเปล่า
ฮัลโหลเบนซ์
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินนะครับผม
ตอบ อ๋อ
Book.
กำลังจะพูดว่างี้ก็ด่าได้นี่หว่า
Book.
พี่เบิร์ดไหนกระสุนเขียวอ่ะ
อยู่กับพี่ไง
เอา
แม่งมันเนี่ยหงุดหงิด
ใครทักมา
อยู่ดีร้องอ้าวแล้วก็ไป
เอ้ย แล้วชอบมันโทรมาแบบอะไรก็ไม่รู้แม่งไอ้กูก็เล่นเกมไม่รู้เรื่อง แรงก็ยิ่งตามอยู่แม่ง
สับอายุ ตา
ถ้าถ้าถ้าออกบ่อยๆอย่างนี้เราเตะออกจากกลุ่มแล้วนะ
ไม่เอเชีย
คนสมัครกี่คนแล้วพี่เบิร์ดตอนเนี้ย
เกือบห้าแสนแล้วอ่ะที่ขอสมัครอ่ะ พี่บอกว่า
คือ
อย่าเลย
มีคานะ
เอากระสุนอย่างเดียว
I got supplies.
มีมียัดเงิน
I got supplies.
มีมียัดเงินให้ห้าล้านอ่ะพี่ไม่เอาอ่ะ
ว้า
พี่เอามาเลย
ว
แล้ว
คือเมื่อกี้เพื่อนเพื่อนกำลังแบบโอ้โหกำลังแบบเดือดเลยอ่ะ
กำลังบวกเลย
เออ
เป็นหาย
เป็นออกอ้าวชิบหายแล้ว
มึงเข้ามาเลย
ใคร
ได้น่ารัก
เอา
มีกระสุนเจ็ดบ้าง
จังเลย
เอามึงเข้ามาเลยเดี๋ยวกูยอมยอมออกเอง
ใครมีศูนย์เจ็ดบ้าง
อืม
ไม่มีไม่มี
มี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 อยู่หกร้อยเอง
ดูของมันเนี่ย
เอาให้
เนี่ยไปถมที่อ่ะนะหนู เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยพี่ไปเปล่าพี่
เฮ้ย
ไปที่กลับนี้ไปแล้ว
ไม่ไฟ
จะเอาไหมกระสุนอ่ะ
ทางวิ่งตาม เอาไว้ตรงนู้นก็ยิง
ปล่อยล้าน
ตรงไหนเมื่อกี้ปุ้งปังปุ้งปัง
ทางนี้ทางนี้ทางโดมอ่ะ
นู่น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 
Marked a location.
ถ้าแกไปยิงมาน่ะ
นู่นนู่น เอาเรื่อง
ปะเห็นปะเห็นปะ หินนั่นเหรอ ตัวปะไม่เห็นนะไม่มองไม่ได้ขึ้นนะ
ยังยังยัง นี่นี่นี่ตรงโดมตรง โดมมีตัว
Watch out! Watch out!
ตรงนี้นะ
น่ะวิ่งอยู่
Marked a
มานี่แล้ว
เห็นไหมอ่ะ
location.
มานี่เต็มที่
เห็นไหมน่ะ
Marked a
เต็มที่
ตัวหนึ่งอ่ะ
location. Marked a location.
เต็มที่นะ
พี่เบนซ์ระวังนะพี่เบนซ์ มันอ้อมซ้าย
Watch out! Watch out!
อืม
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง น็อกหนึ่ง
Marked a location. Marked a location.
มันยิงพี่มันยิงพี่ เบเดเบเด
มันยังไม่เห็นเรา
อ้อมมางี้แล้ว
Marked a location. Marked a location.
อ่ะมันวิ่งแล้ว
Marked a location. Marked a location.
มีคนวิ่งมา
เออ เฮ้ยกระโดดกระโดด เนี่ยกระโดด
ถอยดีกว่า นั้นไม่ถนัดถอย
ไป
ทางพี่เบิร์ดอะ
สองตีวะพี่
น้อย อย่างน้อยใกล้ๆกันมันยังช่วยกันได้
อ้าว
เออพี่เบิร์ด
โดนหลัง ไฟดับเลย
นี่ทางนี้
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
ตรงนี้
Watch out! Watch out!
ไงมันมาแล้วอ่ะ
ไงไงไง เบนไม่ซูมยิงไม่โดนหรอก เรียบร้อย
เจ็บหนักเจ็บหนัก
Watch out!
เจ็บหนัก
Watch out!
ล่าสุดเลย เฮ้ยเสียงขยับตีน
Awesome. Awesome.
อยู่บนเขียนบนบนข้างบนอ่ะ
มา ข้างหลัง
โอ้ข้างหลัง
ลบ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 
เบนหนีก่อนเบนหนีก่อน
หนูไม่มีระเบิดแล้วนะ โอ้ยอยู่ตรงหิน
โอ้ข้างหน้า
Watch out!
ตรงหิน
Watch out! Watch out!
เย้ เออ
Don't give up. Your teammates can still recall you.
ฉลาดมากอีก ต้องสวย
เดี๋ยวหลอกล่อมันให้มันยิงหนูยังไม่ตายเลยเนี่ย เราไม่ให้เธอยิงหรอก <laughs> ออมต้นไม้แม่ง
ล่อหลอกล่อ
<laughs> กูตายแต่เพื่อนกูรอดเว้ย
สุดยอดอีก นี่นี่เขาเรียกว่าเตรียมกันมาถ้ารู้ว่าโจรตัวหนีเลย
แม่โทรมาเลยตกใจ
แม่บอกว่าไงอ่ะ
แม่ได้เวลา
แม่บอกมารับหน่อย
ถ้าถ้าถ้าเดินมาแม่ไกลไหม
ไกลอยู่นะพี่
อยู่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 ขายตรงไหนเนี่ย
ซอยสามห้า ถ้าเหมือนจากบ้านที่ไปประมาณ ข้ามทางด่วนนะ
อยากกินขาหมูเลิศรส เลิศล้ำเหนือกำหนด
พี่เบิร์ดก็ขับรถมาซื้อแล้วให้กลับนะ
เยี่ยม นี่เป็นไงหยิบระเบิดผิดระเบิดเป็นระเบิด
I'm recalling a teammate.
I'm recalling a teammate.
Please recall me.
Please recall me.
Got it.
Got it.
เดี๋ยวชมมันเยอะ
Thanks.
Thanks.
หนูยังเกลียดมันไม่หายเลยพี่พีชีพแล้วนะ <laughs> อีเหลว หนูหนูเกลียดมัน
คำคำนั้น คำคำนั้นมันก้องอยู่ในหู
มันพีชีพมันไม่ว่านะเว้ยแต่พอมันระเบิด ไอ้นี่แล้วมันไม่ตายมันบอกอ้วนอ้วนพี่อยู่ข้างหลังอะชุบพี่หน่อยอ้าวไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงบอกว่ามึงพีชีพไง
อ้าว ใครเปิดประตูวะ เห็นปิดประตูเลยยุงเข้า
สกานะ
I got supplies.
I got supplies.
อยากได้กระสุนเศษอะ
เป็นสามสิบเอง
ไม่เป็นไร หา
เบนปิดประตูนะเดี๋ยวยุงเข้า
อืมปิดแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นะ
อายาสกาอยู่หลังคานะ
Marked a location.
Marked a location.
เดี๋ยวยุงเข้าเดี๋ยวยุงเข้า อืม
เราไปที่อื่นไหมอะ รู้สึกว่าทางตรงนี้มันจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่
ได้ศูนย์เจ็ดเต็ม
หลัง
โอเคฮะ
เลยเก๋ เอาว่าพี่เก็บไปให้
อ่าอ่าอ่า
ขึ้นขึ้นไปนี่ไหม ไปขอบวงเนี้ย
ไปเด็กนะ ข้างบนนั้นใช่ไหม
Marked a location.
Marked a location.
เหลือมันเหลือสี่สี่ต่อสี่แล้วตอนเนี้ย
ตีเต็มหรือเปล่า สี่ตี้เต็มของของฟูแต่เรานี่ของแบบครึ่งๆกลาง
แต่ของเราไม่ค่อยเต็ม ครึ่งกลางกลาง
เรา เอาบุก
ของฟูไหมฟู ฟูเอชดีเต็มตาเลยอย่างนี้ โป๊ะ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 จ้า
กำลังบอกเลยเดี๋ยวไปอยู่กับพี่เบิร์ดนะได้ช่วยกัน ไม่ตายก่อน
แกแก
ๆเฮ้ยพี่เบิร์ด
นั่นไง กูโดนอีกแหละ มึงยิงคนอื่นมั้งก็ได้มั้งไอ้ทิศ ยิงแม่ง
มันอยู่ทางนั้นอะทางที่เรามา
ปาสโมกข้างหน้าพี่หน่อยดิ
ได้
ติ๊กมีคูณหก
ไม่มีสมองพี่ เฮ้ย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 ้พี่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 
เอ ย
เน่ดีนะไม่ตาย
เชี่ยแล้วอ้า
เบนไปเอามา
มันกระจายมันกระจาย มันมีตัวชาร์จแล้วพี่
ดึงดึงเดี๋ยวกูดูไปให้
เออ ดูไว้ดูไว้
เนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย
Marked a location.
โอ้ ยมันจะมาอะไรตอนนี้วะ
เอ้ย โอ้ไม่ยิงเต็มหัวเลย ข้างหลัง
มันจะมาค้างอะไรตอนนี้วะ
เปลี่ยนเครื่อง
ที่เหเลย
เย้เย้เย้
ร้องเลยหัวร้องเลย
ไปไปรับแม่ได้แล้วเร็วแม่ถึงไหนแล้วมั้งเนี่ย
เปิดเปิดประตูไปอยู่หน้าบ้าน
<laughs>